ร้อน
เขี่ยไม่ขึ้นเลยนะละลาย
แล้วจ้า ตอนนี้อยู่ยุ้งฉางแล้วก็ใครขับรถมาขับรถมาได้
มีที่จอด
ประมาณหลายคันอยู่นะ
6 คันได้
เออ เยอะอยู่ แต่ว่าก็คือต้องทำใจในการ
ถึงแล้ว
เข้าซอยนิดนึง
ยุ้งฉาง
อารีสัมพันธ์ซอย6นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะเมื่อกี้เราเข้าไป
ซอย 7
ซอย 7อีดอกผิดอีกแล้วทุกวัน
ใช่แล้ว
อ๋อมีเพลงเฉย นี่ถึงร้านแล้วจ้า นี่คือร้านอะไรจ๊ะ
ช่าง
ยุงฉางอ่านชื่อถูกต้องสิ
ยุ้ง
ยุง
ฉาง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่เขา
ยุ้งฉางไงใช่ปะข้าวใช่ปะยุ้งฉาง
ใช่แต่เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงตรงนั้นไงเราก็ไม่รู้อีกอ่ะนี่ร้านโคตรจะจีน
ใช่
โคตรจะจีน
ทุกอย่างคือจีนหมด
ข้างหน้ามีที่จอดรถแบบประมาณ1 2 7 คันอยู่อารีสัมพันธ์ซอย6เข้ามาลึกอยู่
ใช่เดินเข้ามา
เคยเดินแล้วแล้วคนพบว่าเหนื่อยเยี่ย
มันเดินได้นะคะมันเดินได้
มันเดินได้แต่ว่ายังไง
ไม่ต้องเดิน
<laughs> นั่งวินมาบอกเขาว่ามาร้านยุ้งฉางเขาน่าจะรู้
ปักแมปมาได้
ข้างหน้าปากซอยไปเลยนะ
มันเป็นร้านเนื้อปะข้างหน้าปากซอยมันเป็นเหมือน
แต่แถวนี้มีของกินเยอะอยู่แล้วใครขับรถมาขับรถมาได้นะคะเพราะว่าที่จอดรถก็ไม่ได้เต็มขนาดนั้น
ใช่ดึกๆตอนนั้นที่เรามาก็ไม่มีนะไม่มีรถไป
ไม่มี ต้องบอกก่อนว่ามาถึงแล้วยังไงต่อ
มาถึงแล้วก็เข้ามานั่งเลยมันก็จะมีทางเซ็ต
ร้านบรรยากาศยังไงเราอาจจะไม่สามารถแพนให้ดูแบบได
ใช่ค้นเยอะเหมือนกัน
แต่คือร้านบรรยากาศมันแบบ
เสียงดังเหมือนอยู่ในโรงเตี๊ยม
อ๋อวันนั้นเรามากินกลางคืนแล้วมันก็เลยแบบน้อย
คนน้อยต้องกินอ่ะ
ถ้าใครชอบแบบว่าเงียบๆก็ให้มาตอนช่วงเย็น
ใช่แล้ว
ที่นี่เขาเปิดเป็น2รอบนะคะกินอันนี้คือรอบเช้าตั้งแต่ 11:30 น
ถึงบ่ายสองเลย
บ่าย 2แล้วก็อีกรอบนึงเปิดกี่โมงนะ
5 โมงแล้วก็ปิด3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่ง
คือมาปุ๊บเขาก็จะมีอันนี้ผักดอง
ใช่แล้ว
แล้วก็พริกอันนี้น้ำจิ้มอะไรวะซีอิ๊วป่ะ
หน้าซีอิ๊วอะ
แล้วก็อันนี้1ไหนี่คืออะไรคะ
น้ำชา
นี่คือน้ำชาซึ่งเขาจะเป็นกิมมิคเป็นแบบเป็นไหแบบนี้เสียดายมากวันนี้อะไรหายไปอันนี้เลยหมดอดกินสุราลิ้นจี่ เหล้าลิ้นจี่ ซึ่งมันจะมาเป็นไหแบบนี้เดี๋ยวเราจะแปะรูปมันจะมีเป็นไหกับเป็นน้ำเต้าใช่ไหมแล้วที่จอกอ่ะสวยมากจอกเป็นแบบเป็นรูปมังกร
เออใช่
งูกิบซึ่งอ๋อนั่นไงอยู่ตรงนู้นไกลมากนั่นแหละเขาก็จะมีเป็น appetizer ใหม่บอกว่าผักดองนะผักดองทำเอง
ดองเอง ใช่ของดองเองสั่งเพิ่มได้
เราเคยมากินร้านนี้1ครั้ง
ใช่นี่ครั้งที่สอง
ครั้งแรกเป็นไงคะ
อร่อยเส้นแม่งอร่อยสัส
คุณไปเจอร้านนี้ได้ไงคุณต้องเล่า
อ๋อเราเจอ IG ไงเหมือนเดิม
เกียวผู้ตามล่า IG วันนี้เขาทำผมมาเพื่อร้านนี้โดยเฉพาะ
เออทีมจีนไงป้าไม่เห็นทำเลย
ทำที่อะไรผมไม่มีสัตว์ผมกูยาวคืบเดียว นี่ผักดองมีอะไรบ้าง
ผักนะมีหัวไชเท้าแตงกวาแครอทแล้วก็งา
กว่า เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวมากเว้ยอร่อย อันนี้เป็นไอ้น่ะที่กับซูชิอ่ะ
ไม่ใช่เท้าอ่ะอ๋อโชยุ
เออ
ก็คือร้านจะเป็นบรรยากาศจีนๆเลยเปิดเพลงจีนตลอดแล้วก็มีเสียงกระทะ
ใช่
ชงชิงชงชิง
บรรยากาศเหมือนโรงเตี๊ยม
คือทุกที่ก็มีมาตรการเขียนนะแล้วก็มีแอลกอฮอล์เจล
เออใช่
ให้บีบนี่เขาเป็นแบบช้อนทองนะช้อนทองช้อนทองต่างๆร้านนี้มันจะแบบเป็นอะไรนะเกียวบอกว่าเจ้าของร้านคือลูกของหม่อมป้อม เชฟแอ๋คือร้านเขาจะเป็นอารมณ์แบบจีนสไตล์ฮ่องกงแบบ neo Chinese ใช่ป่ะมันจะแบบแต่ฉันว่ามันก็จีนจ๋าคือเนี่ยตอนเช้าอ่ะบรรยากาศมันจะดูไม่จีนมากแต่ถ้ามาตอนกลางคืนอ่ะมันเขาเปิดไฟแบบสลัวสลัวคือแบบโคตรจะจีนแต่พอตอนเช้าเลยเป็นบรรยากาศร้านอาหาร
ใช่ ลองเตียมอ่ะลงเตียมที่แบบคนที่แบบจอแจวุ่นวาย
ลงเตียม ใช่ใช่แต่แบบ
แม่งเสียงกระทะแม่งดังที่สุด
ได้ยินเสียงกระทะป่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า แต่คือแบบให้อารมณ์แบบคนจีนคิดถึงบ้านมาร้านนี้ได้ แต่เมื่อกี้เราสั่งเมนูไปเยอะมากเพราะว่าจริงๆเราเคยมากินแล้วประมาณหลายเมนูวันนั้นที่มากินก็กินแบบ
กินเยอะอยู่
เยอะแต่หมูสามชั้นอะห้ามพลาดนี่มาแล้วนะคะนมเกาลัดมาในรูปแบบน้ำเต้า
น้ำเต้าปูปลา
เดาว่าถ้าเราสั่งเหล้าลิ้นจี่ก็จะได้แบบเนี้ย งงๆไม่ขอบคุณค่ะ ไปมันยังไง
หวานหวานนะก็อร่อยดีแต่ว่า
งง
มันงงๆอ่ะ งงๆคืออร่อยนะแต่ว่า
งงคืออะไร
รสชาติมันแปลกๆไม่เคยกินอ่ะ
นี่มาแล้วข้าวผัดไวมาก
หอมมากเว้ย
หอมมากข้าวผัดตอนนี้หอมแบบหอมอะไรอะหอมหมูสับอันนี้คือเกี๊ยวยูสุ
อันนี้เกลียว เกี๊ยวทอดมา
ถั่วแขกจ้า
บะหมี่ก็มาแล้ว มาเลยค่ะ
ไข่แดงฉ่ำมาก โอ้ ความฉ่ำนี้
ทำค่ะ
กินเลยฉันจะกินแล้วฉันไม่สนใจแล้วฉันจะกินฉันจะกิน
น้ำผสม ควัน
มือหิวแล้วกินคำใหญ่มากก็เราจะจุกหมูมา ขอน้ำหมูหน่อยนะจ๊ะ ข้าวผัดมันมีกลิ่นไหม้กระทะด้วย ถ้าเข้าปากอ่ะ
ละลายในปาก
มึงลองกินคู่กับข้าวผัด ร้อน
เขี่ยไม่ขึ้นเลยนะละลาย
มันยังไง
ไอ้เหี้ยละลายแบบละลายเลยอะ
แล้วข้าวผัดกับหมูเหมือนทำมาคู่กันไอ้แสบโคตรจะดี
คือมันแม่งละลายไปเลยเว้ย
สองอันนี้ต้องสั่งมาคู่กันนะข้าวผัดกับหมู very good เดี๋ยวเราไปลองเป็ด เป็ดจ้ะ มึงชอบกินมะนาวดองปะ
กินได้
มันคือเป็ดมะนาวดองแต่นี่ยังให้หมู ถั่วแขก คือมันคนละ feel กับหมูอ่ะ
ละลายเลย
แต่หมูกับข้าวผัดอ่ะคือ the best
ใช่อันนี้ใครไม่ชอบมะนาวดองก็ตัด
เออถ้าใครไม่ชอบมะนาวดองก็สั่งเต้าหู้นะคะ
ผักใหญ่แล้วด้วยเผ็ดเผ็ดที่ไหน
มันเผ็ดหม่าล่าเผ็ดเปรี้ยวอ่ะ มาถึงการจัดการบะหมี่นะคะอุ้ยไม่อยากทำให้น้องพัง
ไม่กล้าเลย เร็วๆเลย
อุ้ยเฮียคนเฮีย
ไหลไหล
มันจะมีให้เลือกเส้นเป็นเส้นบะหมี่กับเส้นอันเนี้ยอะไรนะไต่เหมียน
เออ
เราเลือกเส้นแบบนี้มานะ
คือเส้นเนี้ย very good
โอ้ยตัดก็ได้มั้งไม่คุ้น
เส้นใหญ่เลย
เออไข่ฉ่ำๆหน่อย
ไข่หายไปแล้วนี่อยู่นี่
เป็นไงบอกหมอสิ
น้ำมัน เส้นมันเหนียวเหนียวเว้ยหนุบหนุบไม่เหมือนเส้นบะหมี่ทั่วไปอ่ะ
อืม
แล้วก็น้ำมันก็เผ็ดเผ็ดหมูมันก็เผ็ดเผ็ดเหมือนมันเครื่องมันเป็นเหมือนคล้ายๆหม่าล่านะเดาแล้วพอเจอไข่มันจะนัวๆก็จะไม่เผ็ดมาก
อันนี้เรา add on ได้เพราะตอนแรกมันไม่มีไข่เราสามารถเพิ่มท็อปปิ้งได้
ใช่ ใช่เพิ่มผัดตุ้งเป็นหมูยังได้ทุกอย่างก็ได้คือพอใส่ไข่แล้วดีเว้ยมันนัว แต่เส้นอะ
เส้นคือ the best ใช่เหรอปะกูอะจำได้ว่าเออเราก็กินไอ้แบบนี้แหละ
เรากินเส้นแบบนี้แหละ
อืม
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวหม่าล่า
แต่พอใส่ไข่แล้วนัวนะ
ใช่พอใส่ไข่แล้วดี
ดีที่เขามีน้ำซุปมาให้
ใช่แก้เผ็ด
ไส้เกี๊ยวแน่นมาก ท่านจอมยุทธท่านเป็นยังไงบ้าง
อร่อยเอาไม่เจาะ
<laughs> อย่างกินเหล้าลิ้นจี่
อันนี้อร่อยมาก
มันคืออะไรเนื้อส้มเหรอ่ะ
เออมันคือเปลือกส้มเว้ยถ้าเกิดใครชอบกินแยมส้มมันรสชาติเหมือนแยมส้มเป็นน้ำจิ้มบ๊วยที่เป็นรสชาติแยมส้ม
นี่คือไม่ใช่น้ำจิ้มแบบบ๊วยธรรมดาเป็นบ๊วยยูสุอะไรสักอย่างมัน
ใช่
อันเนี้ยคุณต้าไม่กินส้มก็คือยังกินได้แต่ถ้าส้มกว่านี้ไม่กินแล้วถ้าให้ชอบอ่ะอันเนี้ยคือมันเราสั่งมาสามน้ำมันมีชานม
อืม
ชาดำไข่นม
ใช่ชาไข่ดำชาเกาลัด
แล้วก็มีชากับนมเกาลัด
เออนมเกาลัดแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาให้ฟรี
เออแต่ว่าเวลาเข้ามาที่เนี่ยเขาจะมีชาแบบเนี้ย
ชาไห
ชาแบบกลิ่น
ชาจีนชาจีนนั่นแหละ
มันคือกลิ่นอะไรวะมะลิ
ไม่ใช่มันคือชาจีน
ชาจีนมะลิอ่ะ ไม่แต่มันตัดเลี่ยนได้ดีไง
ใช่
เขามาให้เลยเป็นไหๆแบบนี้
ใช่
แต่ถ้าใครชอบกินน้ำเปล่าก็สั่งได้
ใช่
ตอนเนี้ยอยากให้ดู
อ่ะ ไม่เหลือ
ห่อกลับบ้านด้วยจ้า
ใช่ค่ะหนึ่งถุงใหญ่
เดี๋ยวเรา สั่งเกี๊ยวไปฝากคุณน้อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันในรถกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะในร้านจีนเรากินกัน
ไปค่ะ พอค่ะพอ
ถ้าเราสั่งกลับบ้านอ่ะเขาห่อดีมากเลยนะเขามีแบบแรป
แต่ถ้าคนรักโลกก็มองข้ามข้ามมันไปนะคะเพราะพลาสติก
ไม่เพราะว่ามันเป็นมันๆไงมันแบบถ้าใส่อย่างเดียวแล้วมันไหลออกมาชิบหายนะ
ใช่
อันนี้เราเข้าใจเขามันแบบมันยากจริงอันนี้มีนักร้องมาอีกแล้ว
ไข่
แรป อุ้ยเกียวตกไปอีกแล้วไปดีกว่า มาสรุปค่าอาหารเมื่อกี้จ่ายไป 1,500 กว่าบาท บิลอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ลืมหยิบมานะคะก็ไอเป็ดฉันจำได้อีโทฟูอ่ะ220แล้วก็เป็ดกับหมูประมาณ180เราสั่งไซส์เล็ก
ในถุง เออ
แล้วก็นอกนั้นคือราคามา100 200วนๆอย่างเงี้ย
ใช่ 200ประมาณนั้น
150ประมาณนี้นะคะเราสั่งไปทั้งหมดกี่อย่างวะเต้าหู้เกี๊ยวบะหมี่
เออ
หมดแล้วประมาณ9อย่างประมาณ9หรือ10อย่างอะไรเงี้ยประมาณนี้ราคาโอเคใน 1,500
อืม
เพราะจริงๆแล้วกินได้3คนได้ 3-4 คน
จริงก็ ทุกร้านที่เราไปเราก็สั่งเหมือนเรามากันห้าคนอะ
แล้วก็สั่งแบบสั่งด่าอะไรเงี้ยก็บรรยากาศร้านโคตรจะจีนเมนูไม่ได้มีเยอะเวอร์
ใช่ก็มีแบบมีทั้งจานเดี่ยว
ประมาณนึง
คือมันมีแบบที่เป็นข้าวหน้าหมูไปด้วยหรือก๋วยเตี๋ยวที่เราท็อปปิ้งหมูลงไปด้วยได้เลยเป็ดอะไรเงี้ยได้เลย
อืม อืม
หรือว่าจะสั่งเป็นจานแยกก็ได้ มันก็แบบเหมาะที่แบบเออถ้าเกิดมาคนเดียวก็กินได้อะ
อืม รสชาติอาหารสำหรับมึง
เออมันก็เป็นแบบอาหารจีนนะถ้าคนแล้วว่าถ้าคนไม่ชอบน้ำมันกับของทอด
ไม่ชอบถ้าไม่ชอบของมันๆอ่ะ
ของมันๆอ่ะก็ ตัดไปเลยเพราะว่าอันนี้แทบจะทุกเมนูเขาใส่น้ำมัน
มีทอดมีน้ำมันอย่างข้าวผัดอ่ะก็รู้ว่าฉ่ำแต่ว่ามันไม่ได้ฉ่ำน้ำมันแบบเลี่ยนนะ
ใช่ ใช่ ฉ่ำแต่ไม่เยิ้มเอออร่อยมันแห้งเว้ยแต่มีความฉ่ำอยู่ข้างในของข้าวผัด
เหมือน มึงเชื่อไหมว่าที่เสียงกระทะที่เราได้ยินตอนที่เรากินก็คือข้าวผัดเราเขาแบบโป้งปังโป้งปัง
ข้าวผัดใช่ไหม เออ แบบจริงปงเปงมากแล้วก็สิ่งที่ห้ามพลาดก็คือหมูหมูแม่ง
หมู
อร่อยสัส
มันจะมีหมูแดงกับหมูสามชั้น
เออ
ถ้าคนที่ไม่ชอบกินมันเลี่ยนๆให้ไปหมูแดงเลย
ใช่ เออ
แต่ว่าถ้าชอบความแบบจุยซี่มีความแบบกินแล้วมีคอลลาเจนในปากอะ
ใช่ใช่ช่ำๆมันๆน่ะอืม
เพราะว่าเป็นหมูสามชั้นที่เอาไปพะโล้แล้วก็ไปย่าง
ใช่หอมมาก
ไม่รู้ว่าทำอะไรก่อนไม่รู้ว่าย่างหรือพะโล้ก่อนแต่รู้แค่ว่าย่างด้วยพะโล้ด้วยตุ๋นจนแบบ
ใช่ ใช่ ถูก
เปื่อยมากแต่ต้องบอกว่ารสชาติอาหารทุกอันอ่ะเขาจัดมาอยู่แล้วเขาจะมีแค่พริกกับโชยุมาให้ใช่ไหมตอนแรกที่เอาเดิมเสิร์ฟ
ใช่ ใช่ใช่ที่มีมาใช่มีมาให้เราเติมถ้าเกิดอยากจะเติมความเผ็ดกับความเค็ม
เขาคงแก้มาเรียบร้อยเพราะว่าผักดองเขาก็เอามาเพื่อแก้เลี่ยน
ใช่
กินกับหมูอะไรอย่างเงี้ยน้ำชาที่เขาให้ก็เป็นน้ำชาที่กินแล้วมันจะแบบเหมือนล้างอ่ะ
เออ feel แบบชาจีนที่เป็นแบบ feel เหมือนคล้ายๆชาใน MK แต่ว่ามันมีมันต่างไปนิดหน่อยเออแต่ว่าก็เป็นชาประเภทนั้นแหละคิดว่า
หอมกว่า อร่อยอ่ะกินแล้วมันแบบแก้เลี่ยนได้ดีอะไรเงี้ยคือรสชาติอาหารทุกอย่างจัดข้าวผัดรสจัดหมูสามชั้นก็เค็มอยู่แล้วเป็ด
อืม ใช่ ใช่เข้มเข้มหวานหวานนะ
เป็นเป็ดอันนั้นมันเป็นเป็ดไอ้นี่นะเป็ดตุ๋นมะนาวดองแล้วก็มาทำพะโล้อีกทีนึง
ใช่ เออเหมือนมันมีรสมะนาวดองแทรกเว้ยแต่ว่าไม่ได้จัดรสไม่ได้มะนาวดองไม่ได้ จับเออไม่แรง
ไม่แรงมากแต่เอาง่ายๆคือว่ามีรสมะนาวดองถ้าใครไม่ชอบกินมะนาวดองให้ตัดทิ้งไว้เลยเพราะมีกลิ่นชัวร์
ใช่ใช่ เออ ใช่แต่ถ้าอยากลองก็ลองได้เพราะมันแบบไม่บาด
ก็ portion ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใช่กินได้
ก็กินได้เรื่อยๆแล้วก็บะหมี่เราอ่ะไม่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกถึงครั้งนี้เราไม่ได้กินบะหมี่ที่เป็นเส้นเล็กๆเลย
ใช่เรากินแต่บะหมี่ที่เป็น
เส้นไอไปเมียนอะไรอันใหญ่ๆคือเส้นมันจะคล้ายๆกับอารมณ์พาสต้าแต่หนาๆจะ al dente นิดนึง
ไปเมียน ใช่ al dente อะได้ กรุบกรุบเบา
แล้วก็เขาให้เครื่องเยอะนะหมูเหมืออะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่หมูให้เยอะเลยในชามนั้นอะแต่มันก็200
เยอะ
กว่าบาทอะเนอะ
แล้วก็มีน้ำซุปมาด้วยน้ำซุปก็ข้นมากคือทุกอย่างรสชาติอาหารมันคือข้นข้นเข้ม
ใช่ ใช่
มาแล้วใครที่ติดกินอาหารรสจัดอะชอบ
เออ ใช่
แล้วก็เกี๊ยวกัวเกี๊ยวอะคุ้ม
เกี๊ยวไส้แน่นมากไส้โอ้โหปูดเลยไส้ปูด
ไส้แน่นเลยไม่มีกวง ไม่มีมากวงแบบยัดนู่นยัดนี่คือเป็นหมูแล้วหมูเด้งๆ
ใช่แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยเขาอ่ะไม่เหมือนน้ำจิ้มบ๊วยที่อื่นนะเท่าที่เคยกินมาน้ำจิ้มบ๊วยส่วนใหญ่ก็คือน้ำจิ้มบ๊วยเฉยๆแต่อันนี้เขาเหมือนใส่ส้มเออเหมือนให้นึกถึงน้ำจิ้มบ๊วยที่ไปผสมกับแยมส้มอะก็จะเหมือน
มันบ๊วยผสมส้ม อะไรประมาณนั้น
เออแต่ว่าไม่ได้แบบส้มหนัก
คือเนี่ยเป็นคนไม่กินส้มก็กินได้เพราะว่ามันเป็นส้มที่แบบเหมือนกูว่าแยมส้มอะในความรู้สึกกูมันเหมือนแยมส้ม
อืม เออใช่มันเหมือนแยมส้มที่มีกลิ่นน้ำจิ้มบ๊วยนิดนึงเออ
แล้วก็ถั่วแขกเป็นร้านแรกที่โรยพริกทอด
ใช่จะมีความเผ็ดปกติถ้าถั่วแขกกินก็จะเป็นแค่เค็มๆว่ามันๆเค็มอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันจะมีแบบพริกทอดที่เขาฮิตๆกันกินอะก็ไปโรย
แต่ถั่วแขกอ่ะกูชอบอีกร้านนึงมากกว่าที่กูเคยบอกมึงว่าตรงพระรามเก้าตรงหลังเซ็นทรัลพระรามเก้าแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้เขายังขายอยู่นะคนจีนแท้ๆแล้วแบบถั่วแขกอร่อยชี้หายอร่อยมากแต่ว่าที่ยุ้งฉางก็โอเคอยู่แต่ว่าเขาจะกูว่าเขาผัดสไตล์ฮ่องกงด้วยมั้งเพราะว่าร้านอาหารอ่ะมันเป็นร้าน
อ๋อเออพลังงาม เออ เออ อืม
neo Chinese แบบฮ่องกงนิดๆคือร้านมันดูเหมือนจีนจัดใช่ปะแต่ก็ไม่จัดไม่ขนาดนั้นมาบุโทฟุไอ้เหี้ยชื่อเรียกยากมาก
อืม อืม เอออันนี้ก็เป็นเหมือนใส่มาล่าเหมือนใส่มาล่าปะ
อีผัดเต้าหู้เนี่ย ใส่มาล่าใส่น้ำมันหม่าล่าแล้วก็ผัดกับซอสเปรี้ยวใส่ผัดกับซอสมะเขือเทศแน่ๆผัดกับมะเขือเทศ
เออ มันเปรี้ยวๆเผ็ดเผ็ด ใช่
แนะนำว่าให้กินกับไม่ข้าวก็อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วว่า base ของมันสมมติตั้งด้วยข้าวผัดใช่ปะแล้วก็สั่งไอ้พวกเนี้ยมาเว้ยแล้วก็ราดอะโคตรอร่อย
ใช่ ข้าวผัดเขาก็โรยหอมเจียวใช่ไหม
ใช่หอมเจียว
หอมเจียวข้าวผัดก็เจ้มจน
เอออร่อยแห้งคือมันเป็นข้าวผัดที่แห้งแต่ว่าแบบมีรสชาติอะเออไม่สาบ
มาแล้ว ไม่สาด อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่มันเขาคงผัดแบบด้วยไฟแรงมาคงต้องเพราะอาหารทุกอย่างมาไวมากนะ
เออ ใช่ ใช่แป๊บเดียว
ในขณะที่ถ่ายคือเราสั่งประมาณแบบไม่ถึง10 นาทีก็แบบมาแล้วอะไรเงี้ยปอกปอกแป๊กแป๊ก
เออ ใช่แล้ว
ทุกอย่างอร่อยอ่ะคุณเล็กคอมเมนต์อะไรว่าต้องสั่ง
หมูค่ะหมูนี่ห้ามพลาดแล้วก็จริงๆแล้วเราว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเส้นใหญ่ๆอ่ะเราว่าก็ไม่ควรพลาดนะน่าลองเพราะว่าเราว่าไม่ได้หากินง่าย
มันไม่ค่อยมีทุกร้าน
เออไม่ได้มีทุกร้าน
แต่ recommend สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดข้าวผัดและหมู
ก็ต้องเป็น ใช่ข้าวผัดและหมูสั่งได้กินได้ทุกเพศทุกวัยแล้วว่าลูกเราต้องชอบหมายถึงว่าเด็กอ่ะต้องชอบแน่นอน
ถ้าแบบมีเด็กๆมาอะไรเงี้ยสั่งหมูสามชั้นก็ได้หรือหมูแดงก็ได้แล้วกินคู่กับข้าวผัดนะอร่อย
อืม ใช่ เออ เออใช่
แล้วก็ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ตัวเลี่ยนเราก็เอาพริกที่เขาให้อ่ะมากิน
ใช่ใช่มันเป็นเหมือนพริกคล้ายๆอะไรวะพริกเปล่าเออพริกเผาเออ
ใส่ลงไป พริกเผาอ่ะ พริกแบบอารมณ์เหมือนอะไรนะพริกกะเหรี่ยงคั่วเองอ่ะอารมณ์ประมาณนั้น
ใช่ เออแต่ถ้าใครกินหมูไม่ได้ก็แนะนำเป็นเป็ด
เขามีเป็ด
ใช่แล้ว
เป็นร้านอาหารจีนที่ราคาดี
เออไม่แพงมาก
คือไม่ได้หมายความว่าถูกนะแต่ราคาเหมาะสมกับ
อืม
portion ที่เราได้แล้วก็คุณภาพที่เราได้กิน
ใช่ เออแล้วก็
อย่างหมูมัน220อ่ะ
เฮ้ยถือว่าโอเคเลยเว้ย
ก็ ชิ้นมันใหญ่นะเว้ย
ใช่
แล้วคือให้มาคือเต็มคือเกิน10ชิ้น
ประมาณ10แบบเออเพราะว่าแถวหนึ่งก็ยาวอ่ะยาวอยู่มันให้มาสองแถว
แล้วชิ้นไม่ใช่ชิ้นบางๆชิ้นหนาแบบอย่างเงี้ยนิ้วโป้งเลยราคาดีสมเหตุสมผลแล้วก็เครื่องดื่มถ้ากูเชียร์นมเกาลัด
ใช่หนาอยู่ เออ ใช่ เหมือนกัน
นมเกาลัดอะโอเค
อร่อยกว่าถ้าคือชาไอ้นมที่เป็นชาดำอ่ะมันจืดมันเป็นเหมือนแค่เอาชามาใช่ป่ะแล้วก็เอาไม่ใช่เอานมเอานมอุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
กูรู้สึกว่าชาดำมันไม่ใช่ชาดำเว้ย มือโดนกระจก
เอาละ
ไม่ใช่เมื่อกี้กูเป็นคนโดนเอง
นึกว่าเล็บลักไม่คือชามันเหมือนแค่เอานมมาแล้วก็ใส่ชาลงไปซึ่งมันแบบไม่ได้มีรสหวานอะไรมาก
ซึ่งไม่ตอนแรกกูคาดหวังว่าเหมือนอะไรปะมันจะเหมือนชานมเย็นแต่ไม่ใช่
เออใช่ใช่แต่ไม่ใช่
ไม่เหมือนเลย
อืม
ก็เลยแบบงงแต่คือนมกับเรารู้สึกเหมือนเราเข้าใจ
เออ เออมันมีรสเก่าลัดมีความหวานนิดๆเขาใส่
แต่ข้อดีคือทั้งสองอย่างอะไม่ได้หวาน
น้ำตาลอะ ไม่ได้หวานมาก
ไม่หวานปี๊ดแต่เขาไม่มีขนมหวานนะ
อืม ไม่มีขนมหวานเครื่องดื่มก็จะมีแบบมีพวกโซดาด้วยนะแล้วก็มีแต่เราพวกเราเลือกนมไอ้พวกนี้เพราะไม่เคยกิน
แค่นิดหน่อยๆเราต้องใจมาแดกเหล้าสุราลิ้นจี่มากแต่ความก็คือ
ใช่แต่ว่า ไม่มี
ศูนย์
ใช่แล้วอด
อีดอกไม่ได้กินจ้า
อดเลยอดใช้แก้ว
แล้วก็ถ้าใครอยากกินขนมหวานก็
ไปหาเอาข้างนอกมีเนาะเพราะร้านเยอะ
ข้างหน้าตอนแรกจะกินทองย้อยคาเฟ่แต่เมื่อกี้มันอิ่มจัด
ใช่แล้วไปต่อไม่ไหว
มันไปไม่ไหวแต่ตอนนี้กินได้แล้วนะ
เออ
ตอนนี้กูสามารถกินขนมหวานได้
ใช่ ตอนนี้มันย่อยไปหมดแล้วเพราะว่าขำ
ก็ลองดูกูว่าคนที่อยากพาพ่อแม่มากินอ่ะ
เออใช่เราเห็นเขาพาครอบครัวมีบางโต๊ะมีเป็นมากินทั้งครอบครัวนะกินได้
ได้ ใช่ใช่เอาครอบครัวมากินได้เลยอารมณ์เหมือนแบบว่าพ่อแม่ใครที่เป็นแนวจีนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะ enjoy
อืมใช่ ใช่แต่น้ำมันก็ไม่ได้ใส่มาจนรู้สึกว่าอุดตันในเส้นเลือดอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นเออใช่
ไม่ขนาดนั้นไม่ได้เลี่ยนขนาดนั้นจะมีแค่หมูสามชั้นที่มันแบบ belly pork อะมันแบบ
เออมันต้องมีอยู่แล้ว
แต่มันอร่อย
เออในอาหารจีนอ่ะ
กูไม่รู้จะพูดอะไรแต่มันอร่อย
ใช่มันอร่อยจริง
แล้วคือถ่ายแบบฉ่ำๆนะโอ้ยเย้ย
จริง มากินสองรอบก็ยังอร่อย
ไปวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะเดี๋ยวเฮ้ยเราจีนมา2 EP แล้วนะ EP ที่แล้วเราก็ไปกินน้ำชา
ใช่แล้ว เออใช่ชาจีน
EP นี้เป็นจีน EP สุดท้าย
ใช่แล้ว EP ต่อไปเป็น EP สุดท้าย
อยากไปกินเชฟเอียนมากเลยไม่รู้เขาเปิดหรือยัง
อุ๊ยก็
มารอรู้นะคะว่าเราจะได้สิทธิ์
ได้กินอะไร
ไปกินเชฟเอียนหรือเปล่าใน
ใช่
EP หน้าเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะจะต้องลากินกับเกียว
ใช่ค่ะ
ไปแล้ว
last EP แล้ว
จะแอบบอกนิดนึงว่าตอนแรกอะเราจะไปกินข้าวหน้าเนื้อด้วยไม่ใช่มายุ้งฉาง
เออใช่แม่งสับสนไปหมด
ตอนแรกคือแพนว่าเดี๋ยวเราไปยุ้งฉางนี่แหละเรากลับไปร้านเดิมกันเสร็จพักแล้วก็ถ่ายทวิตเตอร์แล้วเราก็ไปเจอว่ามีร้านอะไรนะข้าวต้ม
ใช่ ข้าวต้มเนื้ออะไรไม่รู้ที่สยามเว้ย
เนื้อวากิว ที่สยามซอย9 เฮียโคตรน่ากิน
เฮียหน้าแดงมาก มึงหน้าแดงมาก
แต่ว่าพอยก็คือเราก็กลัวไปถึงแล้วคือแบบ
คนจะเยอะ
คนจะเยอะไม่ม
เออเพราะมันีเป็นวันเสาร์ไง
เอ้ยกูรู้แล้วกูจะพาไปตอนไหนเดี๋ยวรอให้ทุกคนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมี EP ที่กูต้องแบบซื้อของไปทดสอบแป้งเปิ้งอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ่าเดี๋ยวไปดูว่า จะได้กินไหมร้านนั้นก็
ถือว่าวันนี้ผมน้องเกียวได้ใช้งานแล้วอุตส่าห์ทำมา
ใช่แล้ว แหมตอนแรกแม่งบอกว่าเฮ้ยแต่งกี่เพ้าไหมกูไม่เห็นมึงทำเหี้ยอะไรเลย
นี่ไงกี่เผาเวอร์ชันสีเนื้อ
เผาเผาพ่อง
ไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เริ่มกินหมูสามชั้นค่ะ